ครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูชมครับผมมาดูต้นที่มีดอกนะต้นไม้มีดอกเราไม่ต้องดูกัน ก็จะเป็นตัวนี้ที่ดอก สวยนะแต่ว่ากล้องไม่โฟกัสเวลาทำไมน้อยจังเลยโอเค ดอกตัวนี้นะเมื่อคืนผมถ่ายแล้วรอบหนึ่งต้นที่ เสียบสูงๆเอาไว้ครับผมต้นนี้นะต้นที่มีดอกนะดูต้นที่มีดอกแล้วก็ต้นนี้ ที่เสียบสูงเอาไว้ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งเป็นสองต้นแล้วครับผมเป็นสองต้นนะหนึ่งต้นนี้แล้วก็ หนึ่งต้นนี้ แล้วก็อันนี้ พิตตี้มีต้นเดียวรากสวยขวดสวยอันนี้ขวดใหญ่นะข้างล่าง ดอกตัวนี้เป็นไม้ตัดหนึ่งมีดตัดเพื่อสร้างฟอร์มอันนี้ก็ตัดไปสองสามมีดอันนี้โจโคนตัดเพื่อสร้างฟอร์มเช่นกันสวยๆอันนี้ขวดใหญ่ทั้งสองต้นนี้สวย ดูไกลๆนะ สูงสองต้นแล้วก็เตี้ยสองต้นอันนี้อยู่ที่ราคา ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับผมห้าร้อยสี่สิบบาท ห้าร้อยสี่สิบบาทจะได้นี่ไปด้วย อันนี้ สำรวยไปด้วยให้ไปด้วยตัวนี้อันนี้เป็นต้นที่ไม่โตนะต้นเล็กแล้วก็เสียบยอดสุดเอาไว้ให้ดูแล้วก็อันนี้ต้นเท่ากันก็จะให้อเมริกันยูคีไปด้วย อีกหนึ่งต้น ก็รวมทั้งหมดจะได้ทั้งหมดหกต้นในราคาห้าร้อยสี่สิบบาทครับผม อันนี้จะเป็นถามมานะครับยักษ์ญี่ปุ่นนะมันจะมีอยู่ไม่ไม่ไม่มีต้นเล็กๆที่ผมเพาะไว้ จะมียักษ์ สะอุอ่ายักษ์สะอุนะยักษ์สะอุอันนี้เป็นไม้ที่ผม ตัดนะตัดทด เอาไว้ทำงานเล่นๆนะ ตัดทดเอาไว้แล้วก็แตกกิ่งมาก็ เป็นไม้ลักษณะแบบนี้นะตอก็ใหญ่อยู่นะ อีกตอเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นไม้ที่ผมตัดทดกิ่งนะตัดทดกิ่ง ก็ กำลังแตกกิ่งแตกใบมานะเผื่อท่านไหนเผื่อเราชอบก็สามร้อยห้าสิบบาทนะเผื่อชอบจะลองเอาไปเอาไปเล่นต่อดูก็ ก็มีประมาณนี้ก็มีคุณพี่ถามมาอยู่ก็ไม่ไม่กล้านำเสนอนะก็มาดูแบบนี้เอาก็เผื่อชอบในราคาสามร้อยห้าสิบชุดนี้ เป็นตอยักษ์ซาอุแต่ว่าเป็นยักษ์สูที่ ที่ตัดกิ่งทดนะทดกิ่งเพื่อแต่งแต่สร้างเป็นงานบอนไซให้แหละ โอเคครับผมมาเช้า มาเท่านี้ครับผมเช้านี้จะรีบทำงานสายแล้วครับผมขอบคุณท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณสวัสดีครับ